สวัสดีครับมาพบกับช่องทางของเรานะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับ พี่พูนได้กลับมาจากบ้านนอกนะครับเพิ่งไปทำงาน อยู่บ้านนอกมาฝึกวิชานะครับหลบๆลู่เพื่ออยู่ได้นะครับ พี่ภูมิ แล้วก็พี่ถังนะครับ ตอนนี้เขาขยันขันแข็งกันมากสองคนนี้นะครับ วีโก้สีขาวเป็นตัว Exclusive นะครับ ตัวนี้คือตัวพิเศษของ Toyota vigo ปี 2007 หรือปี 50 นะครับ ตัวนี้ราคา 200,000 กว่าบาทเรามาดูกันครับ รถนี้สีเดิม ทุกชิ้นเลยนะครับ มีรอยถลอกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ยังไม่เป็น smart cab นะครับ cab ยังเปิดไม่ได้เป็นตัว Exclusive นะครับ สีขาวนี้เดิมสวยใช่ไหมพี่ถัง
ใช่ครับ
อย่างนี้ขายได้ไหม อย่างนี้ขายได้ไหมนี่
ขายได้ครับขายได้
ขายได้เป็นวะ
เนียนครับ
พี่ถังต้องล้างให้สะอาดเด้อมุดเข้าไปข้างในเด้อ มุดเข้าไปข้างในล้างให้มันจบเจืออีกก็คือจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานพวงมาลัยหุ้มหนังมาจากโรงงานเอาอีกแล้ว นี่ นะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ ตัว ด้านข้างนี้ก็จะหุ้มหนังโรงงานนะครับ เนี่ยตัวหุ้มหนังโรงงานมันเป็นตัวพิเศษนะครับ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ซึ่งถามว่า รถโตโยต้าวีโก้นะครับ ตัวพิเศษจะมีตัวเดียวนะครับ สีขาวตัว Exclusive นี่คือจะมีตัวเดียว สีขาวนี่นะครับ ซึ่งผลิตปี 50 นะครับ สีขาวตัวสูงเนี่ยถ้าไม่ใช่ Exclusive ก็จะ ไม่ใช่ไม่มีเบาะหนังนะครับ คันนี้ได้สีเดิมบางทุกชิ้นเลยครับ การันตีได้เลยนะครับ คันนี้ สวยจริง ๆ นะครับ ตัว E เครื่อง 3,000 ก็ฉีดน้ำออกเร็วล้างล้างล้างเลย พี่มันต้องมาล้างฝั่งนี้ด้วยนะ ตัวคิ้วกระจกนี้เราเอาออกนะครับ มันไม่สวยเดี๋ยวเราจะทำใหม่นะครับ เรายังไม่ได้รื้อทำความสะอาดภายในนะครับ เพราะว่า ตัวเก่งของเราสุภชัยไม่อยู่นะครับ ตัวเกรงนะครับ ตัวเกรงไม่อยู่นะครับ เราก็ไม่ได้ล้างนะครับ ตัวนี้ภายในเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้จะล้างเพื่อเอาไปขัดสีนะครับ ลูกค้าล้างแล้วเอาไปขัดสีให้กับลูกค้าเลยนะครับ เอาไว้ขัดสีลูกค้าลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะครับยางดี4เส้นนะครับ รถคันนี้ถือบอกว่าสวยจริงๆนะครับไม่มีชนหน้า หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับตะเข็บเดิมหลังคาเดิมกระจกเดิมนะครับ มีกระจกบานหน้าเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับกระจกบานหน้า เดิมทุกบานนะครับ มีทั้งหมด6บาน6บานนะครับด้านเป็นตัวกระจกนะครับ เดิมทุกชิ้นเลยนะครับ เครื่องยนต์นี้โอ้โหแห้งนะครับ ไม่มี รอย ซ่อมห้องเครื่องยนต์เลยนะครับ สวยจริงๆ คันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้พี่ถังก็กำลังล้างทำความสะอาดนะครับ ด้านหลังยังไม่ได้ถูนะพี่ถัง นั่นเอาอีกแล้ว ถ้าจะให้ดีก็ เอาออกดีกว่า โอ้โห ตัวเป็น central lock รีโมทนะครับอึ๊บ ดูนะครับ ลูกค้าห้องเครื่องที่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ เนี่ย น็อตฝากระโปรง นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับน้ำยาหล่อเย็นอย่างสวยนะครับน้ำมันเบรกก็คือสวยเลยนะครับ ก็มีดำเลอะก็มีน้ำมัน power ก็ธรรมดาของน้ำมัน power นะครับ เครื่องแห้งไม่มี รอยซึมรอยเยิ้มนะครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราล้างห้องเครื่องนะครับ ให้สวยๆนะครับ เพื่อจะได้เอาไป ให้กับลูกค้านะครับ มีกันร้อนเหลือฝากระโปรงเหลือนะครับ มาดู คานหน้าเหลือนะครับ เนี่ย สวยอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สวยจริงๆเลย ถือว่าพร้อมใช้นะครับคันนี้ ก็มีที่ตินะครับ ตีหน่อยนี้นะ เนี่ยนี่ครับนี่รอย แล้วก็ตัวนี้มันหลุดออกมานิดนึงนะครับ พี่ภูมิด้านหลังยังไม่ได้ถูเลย ใช่ไหม ฉีดไปเลยพี่ถัง หลัง สีขาวก็จะล้างยากหน่อยนิดนึงครับ มันมีคราบขจัดเนี่ยพี่ภูมิมาดูนี่เห็นไหม นี่ครับ เราไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้น้ำยาแล้วก็ อะไรพี่ภูมิสกอตไบรท์นะครับ ขัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขัดสีอีกอยู่นะครับ เนี่ยเอาน้ำยามาฉีดใส่เลยมันเป็นคราบนะครับ ลูกค้า ถ้าสีขาวเนี่ยต้องล้างอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำยาขจัดคราบแล้ว รับรองว่า ยากมากคันนี้เดิมจริงๆนะครับ ลูกค้านี่เห็นไหมครับ มันเป็นคราบพี่ภูมิขัดออกดูสิ เนี่ยครับเป็นคราบ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องยนต์ขัดเข้าไปอีกโอ้ยเครื่องขัดสีขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เราปั่นไว้ให้ก่อนเนี่ยมันจะออกเป็นคราบออกเลยครับเห็นไหม นะครับ แล้วก็จะกัดมือนะครับน้ำยาแล้วก็จะกัดมือเหี่ยวๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำความสะอาดให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ภูมิตรงนี้ด้วย คันนี้ปี50 200,000 กว่าบาทลูกค้า คันนี้299เลยนะครับ คันนี้299เลยนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับคันนี้สวยจริงๆแล้วครับลูกค้า เดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับ ตอนที่ล้างเสร็จอันนี้มาให้แนะนำให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ว่าเราได้เปลี่ยน เราได้ทำอะไรบ้างนะครับ ล้างรถเพื่อจะไปขัดสีขัดสีก็กลับมาถอดภายในหรือ นะครับ แล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งล้างประมาณ 4-5 รอบต่อคันนะครับ ลูกค้า อันนี้เราอยากให้ได้ลูกค้าได้รถที่ดีกับทางร้านเราไปลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้พี่ถังกับพี่ภูมิจัดการ2คันนี้ไปก่อน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ